เรียนท่านคณะกรรมการการประเมิน ห้องเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ดิฉัน นางสาวระวิศรี ฉิมทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีราชวัฒนา ผู้ขอรับการประเมินค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีราชวัฒนา อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่ม ซี อี โอ วังหินสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านกายภาพ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จัดโต๊ะ เก้าอี้ ของครูและนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพียงพอและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน อยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย สะอาด ไม่มีรอยขีดเขียน จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ ไว้ในตู้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม บริเวณภายในและรอบห้องเรียน สะอาดและปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน การจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียนอีกด้วย ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียนวิถีใหม่แบบ New Normal มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่าน มุมดื่มน้ำ แขวนแก้วน้ำแปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน มีป้ายนิเทศเหตุการณ์ปัจจุบัน มีสื่อที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ ในห้องเรียน ในห้องเรียนมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีสื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่พร้อมใช้งาน และอยู่ในสภาพดีและปลอดภัย ข้าพเจ้าแต่งกายสุภาพ สะอาดและเหมาะสม ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ เป็นแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบงานในหน้าที่ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ องค์ประกอบที่สอง ด้านคุณภาพครู ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เอกสารประจำชั้น ส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เช่น มีกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต การจัดการเรียนการสอน ได้วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ ที่ครอบคลุมตัวชี้วัด สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และชุมชน จัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ลงมือปฏิบัติจริง มีสื่อและเทคโนโลยีที่จำเป็น เหมาะสม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย นอกจากนี้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีวิธีการวัดและประเมินผล มีเครื่องมือที่เหมาะสม สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการบันทึกผลหลังสอน แฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน เป็นต้น องค์ประกอบที่สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเกณฑ์ของสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ อ่านออกเขียนได้ สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน และทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จเรียบร้อยเสมอ ผู้เรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด มีสุขอนามัยที่ดี อยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจ และจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย